สวัสดีค่ะ อยู่ช่องราตรีภูมิชัยนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเม้ามอยกัน เลิกงานมาบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดหยังเนาะพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง กินบักฮอลแลนด์นำกัน บักม่วงสุก บักหุ่งสุก ขออนุญาตเลยพี่น้อง พี่น้องสุขสำบายดีบ่ พี่น้องขา พี่น้องสุขสำบายดีบ่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง พี่น้องสุขสำบายดีกันบ่น้อ สวัสดีค่ะ บักหุ่งฮอลแลนด์พี่น้อง สวัสดีค่ะ กินบักหุ่งสุกฮอลแลนด์เบิดแล้วเนาะพี่น้อง ก็สิได้มาคุยมาเว้ามอยกับพี่น้องจักหน่อยเนาะจ้าเนาะ ยังเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องทางบ้าน ก็คลิปนี้ก็จะออกมาก็เว้ากับพี่น้องเนาะ ก็สิมาขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี จ้า ปองเฮ็ดคลิปมาออกขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่กดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่องราตรีภูมิชัย ปองก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อจ้าเด้อ ที่ยังบ่ทิ้งปอง ที่ยังบ่ลืมช่องเล็กๆ ขอให้เปิดโอกาสช่องน้อยๆ ได้เติบโต ได้เฮ็ดคลิปดีๆให้พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ได้รับชมกันต่อไปนะจ้าเนาะ ปองขอบคุณหลายๆจ้า ก็พยายามจะเฮ็ดคลิปให้มันดีที่สุดเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ค่อยได้ออกไปไสพี่น้อง ออกไปก็จักสิไปไสเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นโควิดคือว่าล่ะ มันก็ยังติดอยู่โควิด เศรษฐกิจเราก็ทันบ่ดีเนาะ ก็การเดินทางเราเนาะ เราก็บ่ได้ว่าเราเดินทางแบบบ่ได้ใช้เงินแม่นบ่พี่น้อง ไปหั้นไปนี่เราก็ได้ใช้เงินเบิดทุกหม้องเนาะพี่น้องเนาะ ก็จั่งใดปองก็ อ่า ก็ฝาก ฝากฝังพี่น้อง อย่าฟ้าวลืมช่องเล็กๆ ราตรีภูมิชัยเด้อจ้าเด้อ เอ่อ ถ้า ถ้าเฮ็ดคลิปลงไปหรือเฮ็ดคลิปช้าหรือทันได้ อั่น ได้ลงก็อย่าฟ้าวทิ้งกันเด้อจ้าเด้อ ก็ ก็ปองก็บ่ได้มีหยังมากมายดอกเนาะพี่น้องเนาะ ก็มา ก็มาเว้า ก็มาคุยขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี กันแหละจ้า แล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ ก็ ไอ้ พี่น้องผู้ที่เพิ่นถามมาเรื่อยเรื่อยเนาะว่าอยู่จั่งใด กินจั่งใดน้อ เอ้ บางเที่ยเพิ่นก็ทักเข้ามาทาง อ่า เฟซบุ๊กเนาะจ้ะ ก็ขอบคุณหลายหลายเด้อจ้าเด้อ ไอ้ เอฟ ซี เฟซบุ๊ก เพิ่นก็ยังติดตาม เพิ่นก็ยัง เพิ่นก็หวังดีเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็หวังดี เพิ่นก็เข้ามาถามปองอยู่ตลอด ปองก็ ปองก็ขอบคุณ อ่า เอฟ ซี ผู้ที่เพิ่นส่งรูปหัวใจให้ ส่งดอกไม้ให้ เข้ามาทางเมสเซจเนาะจ้ะเนาะ ปองก็ขอบคุณหลายหลายจ้ะ และอีกอย่างหนึ่งก็ อ่า ผู้ที่เพิ่นส่งแต่รูป อ่า รูปหยังล่ะ รูป รูปโป๊เนาะ ก็ขอ ก็ขอเถอะจ้ะ ถ้าเรายังติดตามกันอยู่เนาะ เป็นแฟนคลับกันอยู่ เป็น เอฟ ซี กันอยู่ก็ ก็ให้เข้าใจในจุดจุดมุมหนึ่งของคนเนาะ ก็ปองก็บ่อยากทำร้าย ปองก็บ่อยากบล็อกเนาะ ถ้า ถ้าโทรมาก็คือถ้า คือว่าถ้าตัดสายทิ้งก็คือเราบ่ว่างแม่นบ่ล่ะ เราเฮ็ดงานทางออนไลน์ให้เข้าใจ เพราะว่าการเฮ็ดงานคนเรามันเฮ็ดงานบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็ให้เข้าใจปองตรงนี้นำแหน่ อีกอย่างหนึ่งปองก็ ปองก็บ่อยาก บ่อยาก เอ่อ ผิดใจกับ อ่า เอฟ ซี เนาะ ผู้ก็คือว่าล่ะเนาะ ก็มี เอฟ ซี ผู้หวังดี ผู้บ่หวังดี ผู้มาทางดีก็ทางดี ทางร้ายก็ทางร้ายเนาะ ปองก็ ปองก็เข้าใจเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็ ปองก็ฝากเห็นอกเห็นใจกันเนาะว่า เอ่อ ถ้าทักเข้ามาทางเมสเซจ ทักเข้ามาทางเฟซบุ๊ก หรือ ไอ้ ส่งข้อความมาหลายหลายอย่างเนาะ ก็ให้เข้าใจเนาะจ้ะเนาะ ก็เข้าใจอยู่ว่า อ่า มีเพื่อน YouTube เนาะ ที่เราก็เป็น เป็นเพื่อนผู้ที่เพิ่นติดตาม YouTube นำเนาะ ก็ฝากบอกเนาะว่า อ่า จักสิเว้าจั่งใดเนาะ ในเมื่อต่างชาติก็มาเป็นเพื่อนติดตามนำเนาะพี่น้องเนาะ ไอ้ เพื่อนต่างชาติ เอ่อ YouTube เพิ่นก็มาเป็นเพื่อนนำเนาะ เพิ่นกดเข้ามาบางเที่ยเพิ่นก็ทักเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะ เอ้ ปองก็บ่แม่นคนเก่งภาษาเนาะพี่น้อง เห็น เห็นที่ว่าปองเว้าได้ก็เว้าได้เล็กเล็กน้อยเนาะพี่น้อง แต่ยามไอ้ถ้าพิมพ์ พิมพ์เป็นข้อความเป็นภาษาเนาะ ปองก็ใช้ Google แปลเอาพี่น้อง Google แปลเอา แปลเอาภาษาเอาพี่น้อง กว่า กว่าปองจะได้เป็นภาษาอังกฤษคำคำหนึ่ง กว่าปองจะสื่อสารรู้เรื่องเนาะพี่น้อง มันก็แม่นของข้อยเดะล่ะพี่น้อง บ่แม่นว่ารู้มาแต่กำเนิดเดะพี่น้อง แปลเอาพี่น้อง ปองแปลเอา บัดทีนี้เพื่อน YouTube เพิ่นก็ทักเข้ามาทางไอ้ Facebook ก็มีเนาะพี่น้อง ผู้ข้าเอ้ย มึนตึบพี่น้องเอ้ย เพิ่นทักเข้ามาทาง message ทาง ทาง อ่า ของ อ่า Facebook เจ้าส่งภาษาอิหยังมาหาข้อยล่ะพี่น้องเอ้ย ก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ บัดทีนี้ก็บ่อยากผิดใจเนาะ เพราะว่าบางเที่ยเราก็ เราก็เช็กเบิ่ง เราก็พอรู้ว่า เออ เพิ่นเป็นเพื่อน YouTube เรานี่หว่า แต่เพิ่นโทรมาแหมพี่น้อง เพิ่นก็โทรมาข้อยก็ฟังบ่รู้เรื่องพี่น้อง <laughs> ประเทศอิ จักประเทศอิหยังแหน่พี่น้องแม่นบ่ล่ะ บ่รู้ว่าประเทศใดประเทศใด บางเที่ยปองแปลภาษาเนาะ เอา Google แปลภาษาเนาะพี่น้อง ปองก็บ่รู้จัก บางเที่ยภาษาอังกฤษมันก็แปลเป็นภาษาไทย ภาษาไทยก็แปลเป็นภาษาอังกฤษจั่งซี้ ปองพอได้แม่นบ่ แต่กลายเป็นภาษาอื่นน่ะปองแปลบ่เป็นพี่น้อง ยิ่งญี่ปุ่นเด้อ เกาหลงเกาหลี ภาษาบ้านเขาเว้าง่ายซะ ปองก็สิได้แต่ภาษาอังกฤษล่ะพี่น้อง แปลได้ภาษาอังกฤษกับภาษาไทยล่ะ ภาษาอื่นมาดงบ่ดงเต็งมาแล้วพี่น้องเอ้ย เอ่อ อือ ก็ขอบคุณ อ่า อิหยังเกาะ ประเทศหยังเกาะ come from Dubai เหรอ come from เอ่อ หยังไอ้ อิหยังอะ <laughs> พี่น้อง โอ๊ย พี่น้องเอ้ย ขอบ thank you thank you มากๆ อ่า เพื่อน อ่า เพื่อน อ่า เอฟ ซี YouTube เนาะ thank you thank thank you come from อ่า country <laughs> พี่น้อง ข้อยปวดหัว ข้อย ข้อย ข้อยก็ ข้อยก็บ่เก่งอะพี่น้องเนาะ ก็ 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 ก็เข้าใจอยู่เนาะ ก็ ก็บ่รู้จักสิขอบคุณแบบใด นอกจากว่ามาเฮ็ดคลิปขอบคุณ ขอบคุณ อ่า เอฟ ซี YouTube เอฟ ซี Facebook เอฟ ซี TikTok เนาะ แล้วก็ อ่า เอฟ ซี อ่า ต่างประเทศเนาะ เขาเอิ้น country บ่ Thank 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 you country อ่า from อ่า อิหยังล่ะพี่น้อง เขา เขาจะเอิ้นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ from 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 หยังล่ะพี่น้อง ก็เว้าได้นิดหน่อยเนาะ ปองก็บ่แม่นคนเก่งเนาะ เพิ่นก็ส่งบางเทื่อแปลได้ก็ว่า ไอ้ น่ารักนะ ก็ขอบคุณหลายหลายเนาะ ไอ้ เอฟ ซี อ่า YouTube เนาะ เพิ่นก็ส่งเข้ามาทาง ทางไอ้ message ของไอ้ Facebook เนาะ หลายอยู่พี่น้อง หลายอยู่พี่น้อง ไอ้ เอฟ ซี เนาะ เอฟ ซี เพิ่นก็ เพิ่นก็ติดตามหลายอยู่ทางไอ้ ทาง YouTube เนาะ กับไอ้ ไอ้ กับไอ้ ทางไอ้หยังเกาะ Facebook อืม Facebook นี่ก็สี่พันกว่าคนเนาะพี่น้อง ก็ส่วนมากก็สิมีออกมาจากไอ้ ผู้ที่เพิ่นทำงาน YouTube คือกันน่ะพี่น้อง ไอ้ผู้ที่ข้อยได้เป็น ไอ้ เป็น อ่า เอฟ ซี เพิ่นก็มีหลายคนอยู่เนาะ ไอ้ เอฟ ซี ต่างประเทศแม่นบ่ล่ะ เอฟ ซี ต่างชาติแม่นบ่ล่ะ เพิ่นก็เป็น เอฟ ซี ข้อยก็เป็น เอฟ ซี เพิ่นเนาะพี่น้อง แต่บัดทีนี้ เป็นได้แค่ เอฟ ซี เดะพี่น้อง แต่ภาษาน่ะมันไปนำกันบ่ได้ แต่ก็เข้าใจอยู่เนาะ เพราะว่าเพิ่นก็ติดตามเราผลงานเนาะ เพิ่นติดตามเราทางผลงาน บางเที่ย บางเที่ยเห็นเราเว้าดีแล้วแหมพี่น้อง โทรมาแหมพี่น้อง โทรมาติ๊งติ๊งติ๊ง อยากตัดสาย อยาก อยากบล็อกเดะ อิหยังประมาณจั่งซี้พี่น้อง พอเข้าไปเช็กเบิ่งแล้ว เป็น เอฟ ซี YouTube พี่น้อง บางเที่ยเราก็บ่รู้เนาะ บางเที่ยเราบล็อก บล็อก บล็อก เอ่อ ทาง Facebook ก็มีพี่น้อง บล็อก เอฟ ซี อ่า YouTube ทาง Facebook ก็มี แต่เราบ่รู้จักเนาะพี่น้อง เพราะว่าบางเที่ยรูป เพิ่นตั้งรูปโครงหน้า รูปเค้าโครงหน้านี่ มันบ่คือกันกับทาง อ่า ทาง YouTube เนาะพี่น้อง มันก็เลยกลายเป็นให้แบบสับสนเนาะพี่น้อง แล้วทีนี้ อ่า YouTube เนี่ย มันก็โทรบ่ได้เดะเนาะพี่น้องเนาะ เว้าถึงว่านอกจากเราไลฟ์สดแม่นบ่ ไลฟ์สดหรือไอ้ถ้าผู้ใดผ่าน ผ่านไอ้ ผ่านกฎของ YouTube ไปแล้วเนาะพี่น้อง เออ อันนั้นเราก็ไลฟ์สด ไลฟ์สดก็ส่วนไลฟ์สดเด้พี่น้อง แต่การโทรหามัน ไอ้ มัน มัน มันโทรบ่ได้เนาะ ไอ้ YouTube แต่โทรได้ทาง message แม่นบ่ล่ะพี่น้อง message ของ Facebook บัดนี้ โอ๊ย พี่น้องเอ้ย โทรอยู่หั้นล่ะพี่น้อง ข้อยสิเฮ็ดจั่งใดพี่น้อง บางเที่ยข้อยคิดไปเนาะ ข้อยก็ เว้าไปมันก็เหมือนน้ำท่วมปากเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ของตัวเองนะ อือ บัดทีนี้ข้อยก็จักสิเว้าจักสิขอบคุณดีหรือข้อยสิด่าดี ประมาณจั่งซี้แหมพี่น้อง เห็นอกเห็นใจข้อยแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย ไอ้ ถ้า ถ้าส่งดอกไม้ก็ส่ง ส่งมาก็ขอบคุณหลายหลาย แต่เจ้าสิโทรมายามข้อยเฮ็ดงานข้อยตัด เพราะว่าเหตุผลที่ตัด ตัดสายเพราะอิหยังพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ที่เพิ่นโทรมาเนาะ ต่างชาติ ข้อยบ่รู้ภาษาอังกฤษเพิ่น แล้วก็บ่รู้ว่าข้อยจะคุยจั่งใดแม่นบ่พี่น้อง เพราะว่า เว้าก็เว้าบุญบาป โทรมาช่วงที่เราเฮ็ดงานแบบเฮ็ดงานเน็ตอยู่แล้วแม่นบ่ ข้อยเฮ็ดงานทางอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วแม่นบ่ ทางไอ้ ทางออนไลน์อยู่แล้วแม่นบ่พี่น้อง บัด ความคิดพี่น้องก็จะคิดคือข้อยเนาะ จะคุยนำเขา เจ้าของก็บ่รู้เรื่อง เสียเวลา เสียเวลาทำมาหากิน ถ้าสิเว้าแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ ข้อยก็บ่ได้ว่าไอ้ ว่า เอฟ ซี ข้อยบ่ดีเดะ เอฟ ซี ข้อยดีทุกคนล่ะพี่น้อง แต่เพียงแต่ว่าเขาเป็นต่างชาติ เราฟังบ่รู้เรื่องเนาะ แล้วก็โทรมาอยู่หั้น เห็นหน้าแล้วก็แล้ว เห็นหน้า เห็นหน้าก็มื้อใหม่ก็โทรมาอีก โทรมาแบบเหมือนคล้ายๆว่าเราน่ะบ่ บ่มีเวลาที่ต้องมาเสียเวลานำเขาเนาะ เขาก็โทร โทร โทรมาอยู่หั้นเนาะพี่น้อง ข้อยก็ตัดเนาะพี่น้อง ข้อยก็ตัดสาย ข้อยก็ตัดสายเดะพี่น้อง เพราะว่าเราเว้าภาษาเขาบ่ได้ บางเที่ยเรา เราแปลภาษาส่งไปหาเขาแล้ว กลายเป็นว่าเราติดต่อประมาณจั่งซี้แหมพี่น้อง บัดพอเราส่งข้อความไปบอกว่าฉันบ่ว่างจั่งซั้นจั่งซี้นะพี่น้อง เขาเหมือนคล้ายๆว่าเขารู้ว่าเรา เราสิติดต่อเขาอิหยังประมาณ แต่เราบ่ได้ว่าเราติดต่อ คือเราบอก คือเหมือนคล้ายๆว่าการปฏิเสธเนาะพี่น้องเนาะ ด้วยมารยาทที่ดีแม่นบ่พี่น้อง เราก็บ่อยาก บางเที่ยก็เว้าตรงตรงเด้อพี่น้อง ไอ้ โทรมาหลายเนาะ ข้อยก็บล็อกเมสเซจเลยเดะพี่น้องต่างชาติ ข้อยเว้าตรงตรง ไอ้ กับไอ้ ที่จริงอะเนาะ คนเราถ้าแม่นเป็นคนไทยเนาะ ติดต่อเราทาง Facebook แม่น แม่นบ่พี่น้อง ถ้าคนใดที่เขา เขาคิดว่าเขาจะติดตามเราอีหลีแม่นบ่พี่น้อง ติดตามเราทาง ทาง Facebook ทาง YouTube หรือถ้าคิดว่าจะติดตามอีหลีแม่นบ่พี่น้อง ความ ความหวังดีของคนแม่นบ่พี่น้อง เจ้าก็ติดตาม YouTube ข้อยไปเลยแม่นบ่พี่น้อง ถ้าเจ้าคิดว่าเจ้าจะติดตาม แต่ถ้าเจ้าคิดว่าเจ้า เจ้าจะติดตามเรื่องการที่ว่าจะให้ข้อยไปรักเจ้าบ่ อิหยังประมาณ คือ คือแบบเป็นส่วนตัวน่ะ ข้อยเฮ็ดบ่ได้ดอกพี่น้อง เพราะว่าข้อยบอกเลยว่าข้อยยังบ่เปิดใจ ข้อยเว้าตรงตรงเลย ข้อยอยู่ตัวคนเดียว มีแต่คนถามว่าข้อยมีแฟนยัง ข้อยก็บอกไปตลอดเลยว่าข้อยบ่มีแฟน คลิปใดถ้าแม่นเจ้าติดตามข้อยอีหลี อันนี้แสดงว่าเจ้าบ่ได้ติดตามข้อย เจ้าอยากคุยแต่กับข้อย อยากส่งข้อความแต่หาข้อย ทาง ทางเมสเซจ ถ้าเจ้าคิดว่าเจ้าจะติดตามข้อยอีหลี เจ้าคือบ่เบิ่ง YouTube ข้อย แม่นบ่พี่น้อง อันนี้คือข้อยเว้าเปรียบเทียบแม่นบ่ ถ้าเจ้าคิดว่าเจ้าอยากจะติดตามข้อยอีหลี เจ้าสิได้รู้ข้อยเลยว่าข้อยเป็นคนจั่งใดแม่นบ่ ไอ้คลิปคลิปใดที่ข้อยลงไปแม่นบ่พี่น้อง ถ้าเจ้าอยากรู้จักข้อยแท้ เจ้าคือบ่ติดตามไอ้ เอ่อ YouTube ข้อยแม่นบ่ YouTube ข้อยน่ะข้อยบ่ข้อยเว้าไปเบิดความจริงเบิดทุกอย่างว่าข้อยโสดหรือข้อยบ่โสดข้อยอยู่จั่งใดแบบใดแสดงว่าเจ้าบ่ได้ติดตามข้อยจริง เนี่ยข้อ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 ยถึงได้คำว่า คนที่โทรโทรมากวนข้อยน่ะ ถามแต่ข้อยว่าข้อยโสดไหมมีแฟนยังทั้งๆที่ข้อยเฮ็ดคลิป YouTube ลงอยู่ตลอด เป็นหยังคือ คือคือคือบ่เข้าไปเบิ่งคือบ่เข้าไปเบิ่งว่าข้อยโสดบ่โสดแม่นแม่นบ่พี่น้องแสดงว่าบ่ได้คิดจริงจังจริงใจเอ่อ เอฟ ซี จริงจริงจริงจังแบบประมาณจั่งซี้นะอยากเข้ามาเหมือนก่อกวนน่ะพี่น้องอันนี้ข้อยเว้าแบบนี้อีหลีเพราะว่าช่องทางที่ติดต่อข้อยแม่นบ่พี่น้องมีเยอะแยะเลยพี่น้องเพราะว่าข้อยเฮ็ดงานทางสื่อเนาะข้อยออกทางสื่ออยู่แล้ว YouTube ข้อยก็ออกสื่อไอ้ Facebook ข้อยก็ออกแม่นบ่ล่ะข้อยก็ไลฟ์สดบ้างข้อยลงตลอดคือข้อยคนมีตัวตนข้อยบ่แม่นว่าคนบ่มีตัวตนแม่นบ่พี่น้องอืมข้อยก็คนไทยก็มีเนาะไทยก็มีฝรั่งก็มีต่างชาติอิหยังก็มีเบิดเนาะแนวแนวเราเฮ็ดงานตัวนี้เนาะพี่น้องออกสื่อแบบนี้แต่ถ้าจะมาถามแบบตัวส่วนตัวข้อยบ่มีข้อยบ่มีเวลาที่ต้องมาแบบส่วนตัวดอกพี่น้องข้อยโฟกัสข้อยเรื่องงานข้อยข้อยข้อยบอกตรงตรงถ้าคิดว่าข้อยจะรู้จักข้อยเองว่าผู้ใดติดตามข้อยหรือผู้ใดบ่ติดตามข้อยแม่นบ่พี่น้องทุกคนทุกคนต้องรู้จักแม่นบ่เพราะว่ามีหูมีตากันเบิดข้อยเช็กเบิดนั่นล่ะว่าไผติดตามหรือไผบ่ติดตามพี่น้องแม่นบ่คือคนที่ติดตามและคนที่บ่ติดตามน่ะคือเราเราอ่านออกว่าหั้นเถาะเราเบิ่งออกแต่เราเว้าบ่ได้แม่นแม่นบ่พี่น้องเออก็แล้วแต่สิทธิคนเราเราบังคับบ่ได้แม่นบ่เรื่องนั้นแต่เวลาถึงเวลาแล้วอยากอยากมาถามส่วนตัวเป็นหยังข้อยคือต้องปฏิเสธเพราะข้อยบ่ได้มีเวลาให้พวกเจ้าข้อยก็มีงานข้อยเฮ็ดจั่งซี้น่ะพี่น้องถ้าคิดว่าจะจะติดตามข้อย เอฟ ซี ข้อยคิดว่าหวังว่าจะติดตามอีหลีข้อยมีผลงานเจ้ามีผลงานต่างคนต่างมีผลงานเดี๋ยวก็รู้จักกันเองจริงบ่จริงแม่นบ่พี่น้องหรือผู้ใดแหย่เข้ามาพอแต่มากวนๆซื่อๆน่ะพี่น้องข้อยก็อยากฝากบอกข้อยก็อยากฝากบอกแหน่เด้อพี่น้องเด้อไอ้เรื่องเรื่องที่ว่าไอ้ เอฟ ซี ผู้เพิ่นหวังดีกับเพิ่นบ่หวังดีเนาะจักสิว่าจั่งใดก็ที่ที่ปองว่านี่ก็คือสิบ่หนักหนามากมายดอกเนาะพี่น้องเนาะก็อย่าโกรธอย่าว่ากันเด้อถ้าแม่นถ้าแม่นคิดว่าปองเว้าเว้าออกไปแรง ปองก็ขอโทษ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เพราะว่าให้เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน เพื่อนบ้านเพื่อนร่วม เพื่อน YouTube เพื่อน Facebook เพื่อน TikTok กันเนาะ เพื่อน ไลน์ เนาะพี่น้อง ถ้าแม่นปองเว้าแรงไปปองก็กราบขอโทษตรงนี้ เพราะว่าเหตุผลไผเหตุผลมัน ความคิดคนเฮามันต่างกันแม่นบ่ อืม มีใจกันทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดคลิปนี้มันก็เว้าโดนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ปองก็กราบและฝากขอลาแต่เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งให้ปองด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บาย